รอบสุดท้ายหรือเปล่าโอ้โหยังได้อยู่คุณผู้ชม นี่เป็นไงอยู่ยาวๆมา7 ปีฮะเหมือนใครบางคน <laughs> ไหนไหลขึ้นไป ฮึบโอ้โห สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับเกม Empty the Bank กับพี่หมูหยองคนเดิมนะครับ เกมนี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นเกมใหม่หรือว่าเป็นเกมเก่าอะไรนะครับเป็นของค่ายจาก Pragmatic Play นั่นเองครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขอเลือก bet แป๊บหนึ่งฮะ สัก100นี่ฮะกดฟังก์ชันเพิ่มเข้าไปเป็น125ครับให้เราเข้า feature ง่ายๆฮะและถ้าใครขี้เกียจหมุนนะครับเราก็มี free spin ให้คุณผู้ชมได้กดเข้าไปได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องรอหมุนนะครับแต่สำหรับคนเทพๆอย่างผมนะฮะไม่จำเป็นต้องกดนะครับผมนี่ฮะ เป็นไง ฟังก์ชันมันเจ๋งโบนัสมาปึ๊บปั๊บครับผม แม่และเกมดีๆแบบนี้นะครับไม่บอกต่อไม่ได้คุณผู้ชมใครที่อยากจะเล่นนะฮะให้ add ไลน์ไปเลยครับ add ไปที่ @mgm99you มีแอดนำหน้าเลยครับแล้วตอนนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับการฝากครั้งแรกนะครับ add ไปเลยครับเดี๋ยวรู้ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราไปดูในเกมกันดีกว่าผมเข้ามาใน free spin แล้วฮะ free spin เนี่ยมันจะให้คุณผู้ชมได้หมุนได้3รอบนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมถูกรางวัลช่องใดช่องหนึ่งมันก็จะกลับไปที่3รอบเหมือนเดิมเท่ากับว่าคุณผู้ชมนั้นหมุนไม่มีวันหมดนะครับผมตอนนี้ผมคูณไปที่8แล้วฮะเอ้ยเราได้วอมาคุณผู้ชมครับวอนี่ตัวเด็ดเลยคือมันจะคูณทีละ1ทุกช่องไปเรื่อยๆนะฮะถึงแม้ว่าคุณผู้ชมนะครับจะไม่ถูกรางวัลนะครับแต่มันก็จะคูณให้คุณผู้ชมนะครับในรางวัลที่มีอยู่ในช่องนั้นนี่ฮะคูณไป28แล้วครับคูณไปอีก1ก็เป็น37นะโอ้โหเป็นไงครับสุดจัดประหลัดบอกขนาดประหลัดลาออกก็กลับมาบอกว่าสุดจัดครับจังหวะนี้คูณไป45แล้วฮะเฮ้ยเกมดีๆแบบนี้เนี่ยไม่บอกต่อไม่ได้แล้วครับใครที่อยากจะเล่นนะครับให้ add ไลน์ไปเลยฮะ add ไปที่ @mgm99you มีแอดนำหน้าเลยครับคุณผู้ชมแล้วตอนนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับการฝากครั้งแรกนะฮะ add ไปเลยครับโอ้โหแต่ตอนนี้ครับเรามาดูในเกมกันก่อนดีกว่าตอนนี้ผมได้ค้อนมาครับผมค้อนเนี่ยมันจะเปิดช่องทางด้านขวาเห็นไหมฮะคุณผู้ชมพอมันเปิดช่องเนี่ยคุณผู้ชมก็จะมีโอกาสได้รางวัลมากขึ้นตอนนี้คูณไป99แล้วครับคุณผู้ชมครับถูกรางวัลมาก็ได้หมุนต่อไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชมครับคูณไป110ครับจังหวะนี้ฮะแล้วจะสิ้นสุดที่110หรือเปล่าโอ้โหไม่หยุดครับผมฉุดไม่อยู่จริงๆครับจังหวะนี้ไหลขึ้นไปเป็น124ครับคุณผู้ชมครับยังไงดีครับ136แล้วฮะโอ้โหรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้นะครับถ้ารู้งี้นะฮะเบ็ดไปสัก500ดีกว่าครับผมคุณผู้ชม <laughs> โอ้โหไหลขึ้นไปแล้วฮะคูณไป163ครับคุณผู้ชมครับรอบสุดท้ายหรือเปล่าโอ้โหยังได้อยู่คุณผู้ชมนี่เป็นไงอยู่ยาวๆมา7 ปีฮะเหมือนใครบางคน <laughs> เว้ยเฮ้ยอยู่ยาวอยู่นานอยู่ไม่รู้เรื่องไม่รู้ล่ำเวลาครับคุณผู้ชม <laughs> เฮ้ยยังได้อยู่คุณผู้ชมครับนี่ฮะ หมุนกลับไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชมตอนนี้คูณไป208แล้วครับไหนนี่ครับวอมันดีมากคุณผู้ชมคุณผู้ชมเห็นปะถึงแม้ว่าจะไม่ถูกรางวัลนะมันก็จะคูณ1ไปเรื่อยๆครับรอบสุดท้ายมาอีกแล้วเฮ้ยอันนี้รอบสุดท้ายของจริงปะวะเฮ้ยยังได้อยู่เห็นไหมพลังคนบาปพลังระดับหมอลำครับผมได้ขนาดนี้เนี่ยต้องฉีดซีโนแวค10 เข็มนะฮะ <laughs> นี่ครับคูณไป207ครับผม มารอบสุดท้ายของจริงของจังไม่ติงนัง เรียบร้อยครับคุณผู้ชมของจริงนะฮะไปดูครับ total รวมเท่าไหร่กันครับ ไหนไหลขึ้นไป ฮึบโอ้โห 30,300 คุณผู้ชมครับ อิ่มๆไปฮะจังหวะนี้ครับ 30,300 เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเกมที่พี่หมูหยองมาฝากในวันนี้นะครับ ใครที่อยากจะเล่นเกมแบบนี้เนี่ยให้ add ไลน์ไปเลยครับ add ไปที่ @mgm99you มีแอดนำหน้าเลยนะครับ และถ้ามีข่าวสารอะไรดีๆ ผมจะนำมาบอกนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ